สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมที่จะถึงนี้นี่เองนะคะ โอเค การนับราศีก็จะเป็นแบบตอนตกดูได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ รายละเอียดจะอยู่ตรงนั้น โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าคนโสดเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้าง สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคะ ดูสิ 7ถ้วย 5ไม้เท้านะ น่าจะคิดเยอะคิดมาก แล้วก็มีคนเข้ามามากกว่า1คนด้วยนะคะเนี่ย นะไพ่เดท แต่ดูเหมือนกับคุณสุดท้ายแล้วคุณไม่เลือกใครอะค่ะ มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่มันค่อนข้างวุ่นวายเข้ามาหลายอย่าง ไม่ใช่แค่คนที่จะเข้ามาจีบคุณอย่างเดียว คุณไปชอบเขา คุณไปชอบอีกคนนึง ไอ้คนนี้ก็มาชอบคุณ อันนู้นนี่นั่นนะคะ วุ่นวายไปหมดเลย วุ่นวายไปใน ทั้งความคิดความรู้สึกนะคะ จนคุณรู้สึกว่าคุณอยากปลีกวิเวกถอนตัวออกมานะ จนเลือกที่จะเป็นไพ่เดทก็คืออาจจะจบหรือว่า ไม่ขอสานต่อไม่ขอคุยอะไรกับใครดีกว่า เลือกที่จะหยุด นะคะ ถ้ามีคนเข้ามาคุณรู้สึกว่ามันวุ่นวายในช่วงนี้ คุณเลือกที่จะหยุดแล้วก็อยู่กับตัวเองมากกว่านะ Death and Rebirth ทีนี้เรามาดูคนที่มีอิทธิพลต่อคุณมากที่สุด สถานการณ์คนคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไร หรือถ้าคุณคุยกับใครหรือคุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกดีๆกับใครมาสักพักหนึ่งแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจตัดใจได้จากเขานะคะ โอเค คนคนนั้นล่ะ 8 เหรียญ Queen of Pentacles 6 ถ้วย โอ้ย ทำไมมันมีเกณฑ์ว่าคนเก่าเนี่ยนะคะ จะวนกลับมานะคะ วนกลับมาในที่นี้บางคนมองว่าวนกลับมาคบกันนะ อันนี้น่าจะเป็นการวนกลับมาทักทายพูดคุยแบบว่าคิดถึงอยากโทรหาอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็หายไปอีกนะคะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุดินนะคะ ธาตุดิน เม ได้แก่มังกรพฤษภหรือกันนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกบ้าง ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร เขารู้สึกยังไงกับคุณ 9เหรียญ Lovers เขาชอบคุณแบบไม่ผูกมัด เขาหลงรัก เขายังรักคุณอยู่ แต่เขาไม่ต้องการการผูกมัดดังนั้นเขาเลยเลือกที่จะเดินออกมาก้าวหนึ่ง นะคะ ถอยหลังมาก้าวหนึ่ง เพราะเขารู้ว่าคุณอะถ้ารักก็คือรัก อะไรอะไรก็คือต้องชัดเจนไปเลยอะไม่ใช่แบบว่ามาสองแง่สองงามจะแบบจะรักจะไม่รักจะคบจะไม่คบที่ แบบนี้ไม่เอานะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึงว่า เขามองคุณยังไง Chariot 3เหรียญ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เขาดูเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีเกณฑ์การวางแพลนอะไรไว้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วเขาก็อยากให้มันไปต่อได้ อย่างน้อยก็ในมิตรภาพที่ดี เขาคิดจะกลับมา มากกว่าที่จะแบบแค่มาทักทายหรือเปล่า กลับมาคบกันไหมยังไง The Moon Ace of Wands น่าจะยังนะคะ เพราะเขายังรักอิสระอย่างที่บอกนะคะ ยังไม่สามารถที่จะกลับมา รัก แต่ว่ามาแบบว่ามาหยอกหมาหยอกไก่ มาหยอกหยอกมาดูว่าคุณแบบว่ายังไงคิดถึงเขาไหม มาแบบให้เขากระชุ่มกระชวยอะค่ะ นะคะ ขอดูความรู้สึกอีกสักนิด King of Wands 5ถ้วย คิดถึงวันเก่าๆ แต่ถ้าหากว่าคุณมาเกินเบอร์นะคะ สมมติว่าเขาไป หาคุณในระดับ2 แล้วเขาคุณให้เขาไปในระดับ3-4 อย่างเงี้ย เขาจะเพิกเฉย เขาจะเมิน เขาจะเบื่อนะคะ เขาจะไม่เอา ค่อนข้างที่เห็นแก่ตัวนิดนึงอะ แบบฉันอยากได้แบบนี้ ฉันจะเข้ามาแบบนี้ ฉันต้องได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามากกว่านั้นหรือในสิ่งที่ฉันไม่ต้องการฉันก็ไม่เอา นะคะ ทีนี้ตัวคุณล่ะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง คุณรู้สึกยังไง Queen of Pentacles King of Cups นะคะ สี่เหรียญ คุณยังยึดติดกับเขา แต่ด้วยความที่ว่า ไอเราก็มีอีโก้อะนะ เราก็มีความของเราอะนะ เราก็ไม่ได้แสดงออกให้เขาเห็นชัดเจนหรอกว่าเรายังรู้สึกอยู่ ว่าเรายังหวั่นไหวกับเขาอยู่ นะคะ สองไม้เท้านะ เหมือนจะห่างไกลกัน ยังคิดถึง ยังรักอยู่นะคะ และยังคิดถึงเขาอยู่ แต่ว่าเราทำได้แค่นิ่ง เราไม่อยากจะไป action อะไรมากมาย อย่างที่บอกว่า อีโก้ ฟอร์มค่อนข้างเยอะนะคะ คืออีกใจนึงก็เหมือนจะทำใจได้แล้ว คิดถึงในระดับที่ควบคุมได้ ไม่ได้ถึงกับขั้น จมปัก อะไรขนาดนั้นนะ ต่อไปค่ะ บทสรุป นะคะ บทสรุปเป็นยังไง บทสรุปนะคะ Devil คนที่ยังมีพันธนาการ นะคะ ที่ยังไม่ไปไหนเนี่ย จะวนกลับมาในชีวิตอีกรอบ แต่มาด้วยผลประโยชน์บางอย่าง มาด้วยพันธนาการ มาด้วยคำสัญญาบางอย่างนะคะ ที่มีต่อกัน นะ เป็นชาวธาตุดิน ธาตุไฟเด่นนะคะ The Moon คุณอย่าไปคาดหวังอะไรมากมาย ต้องยอมรับความจริง ในสิ่งที่มันเป็นนะคะ ในสิ่งที่เขาเป็น ในสิ่งที่เราเป็น ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะ อะไรมันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปอย่างใจเราเท่าไหร่นะคนโสดนะคะ แล้วก็ระวังคนที่มีเจ้าของเข้ามาด้วย คุณชี คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ อย่าทำให้รัก อย่ากลับมาทำให้รักอีก อุตส่าห์ตัดใจได้แล้ว หน่วง ต่อไปไพ่ความรักนะคะ จะว่ายังไง Passion Very soon ยังไง Codependency การยึดติดหรือคนที่ยังยึดติดกันอยู่ ด้วยคำสัญญาหรือพันธสัญญาอะไรบางอย่าง ที่ยังมี passion ต่อกันเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเขาจะได้กลับมาคุยกับคุณอีกครั้งนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ สถานการณ์คนมีคู่ชาวเมษ 9 เหรียญ 7 ดาบ โห เดวิล 4 เหรียญ นะคะ แล้วก็ 7 ไม้เท้า เอาแล้ว บอกเลยว่ามันมีการนอกใจกันเกิดขึ้น มันมีการทำอะไรลับหลังกันเกิดขึ้น มันขึ้นมาคู่กันขนาดนี้ ความสัมพันธ์ของการเป็นความรัก relationship เนี่ย มันไม่ต่างอะไรจากคนโสดเลย หรือพยายามทำตัวเหมือนคนโสด เนี่ยค่ะ นะคะ ความสัมพันธ์ สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น มันจะมี ถ้ามีคู่แข่งเนี่ย มองว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ได้เปรียบแหละ แต่ว่า มันก็ไม่ง่ายเลยสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้นะคะ ต่อสู้เพื่อแย่งชิงบุคคลความสัมพันธ์นะคะ 4 เหรียญ ความหึงหวง หรือการยึดเก็บไม่เลือกใครสักคน แต่ก็คือเก็บไว้หมด เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าฝั่งของคุณรักของคุณเป็นยังไง ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง สถานการณ์ของเขา Page of Pentacles 8 เหรียญ Ace of Swords Queen of Swords โอเค สถานการณ์ของเขาคือการคิด แล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเอง ถามว่าไฟท์ไหม เขาก็ไฟท์นะ แล้วก็ไม่ไฟท์ธรรมดาด้วย ก็คือแรงมาแรงไปอ่ะ แต่เขาก็คือเขาอยากให้คุยกัน เขาอยากให้มีการเคลียร์กัน ให้มันชัดเจนว่าอะไรยังไง เธอทำอะไร มันเป็นอะไร มันเกิดอะไรขึ้น แล้วเธอจะเอายังไง โน่นนี่นั่นว่าไป ทีนี้เรามาดูความรู้สึก เพื่อที่จะเคลียร์มากขึ้น เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ สามไม้เท้า เขารอคุณนะ แล้วเขารักคุณมาก นะคะ เนี่ย เขามีแต่แบบรอคอยแมสเสจจากคุณ รอคอย คำบอกรักจากคุณ รอคอยการนัดเดท รอคอยการโทรหา รอคอยนู่นนี่นั่นจากคุณ เพราะเขารักคุณมาก แล้วเขาอยากไปต่อกับคุณนะคะ เขาให้โอกาสคุณเสมอ คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟ นะคะ หรือเป็นชาวธาตุลม Lovers 10ถ้วย เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันสมบูรณ์แบบดู3ใบนี้นะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันสมบูรณ์แบบอะ ทำให้ได้ไหม ยังไงอะ เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง ทำแพลน เป็นคนที่เย่อหยิ่งนะคะ เป็นคนที่เย่อหยิ่งแต่เป็นคนใจดี ย้อนแย้งนะ เป็นคนที่ สามารถที่จะพลิกแพลง เปลี่ยนแปลงตัวเองไปตามสถานที่ต่างๆ เหมือนจิ้งจกนิดนึง ประมาณนั้น เป็นคนที่พลิกแพลงเกมเก่งนะคะ สำหรับเขาที่เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งอะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งใจดีแท้ ถึงแม้ว่าภายนอกจะดูแบบ นิ่งๆ เนียบๆก็เถอะ นะคะ แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา ไพ่สลับกันได้นะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาล่ะ King of Wands โอ้ย ความรักมันจืดจาง ไปตื่นเต้นกับรักใหม่อ่ะ Lovers คือคนใหม่ที่เข้ามา The Moon เนี่ย เห็นไหม 2เหรียญ มันเป็นอะไรที่แสดงออกมาไม่ได้ คือบอกคนรักของคุณไม่ได้ว่า ความรักของฉันที่มีต่อเธอมันเฟดลงแล้วนะ แต่ก็พยายามที่จะประคับประคองอยู่ แต่บางทีใจนึงก็ยังรู้สึกว่า ยังอยากเดินออกไปอ่ะ อยากจะปลีกวิเวก อยากใช้เวลาเพื่อทบทวนว่าจริงๆแล้วยังรักคุณอยู่หรือเปล่านั่นนี่ ยังรักเขาอยู่หรือเปล่านั่นนี่ The Sun The Star นะคะ 7เหรียญ คุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชีวิตที่แบบอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เจอสิ่งใหม่ๆ หรือตื่นเต้นกับการที่คุณได้เจอสิ่งใหม่ จนคุณลืมไปว่ามันมีคนข้างๆที่แบบ รักมาก อยู่ตรงนั้นน่ะ เขาอยู่ตรงนั้นเสมออะนะคะ ไปดูสรุปกันเลยดีกว่า สรุปนะคะ 10 ไม้เท้า ความอึดอัดใจ กับสิ่งที่จะต้องเลือก นะคะ 9 เหรียญ อยากทำตัวเป็นคนโสดอะ อยากทำตัวโสดๆอะ ถึงความรักครั้งนี้ ความรักในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบไม่ค่อยได้ใส่ใจกันเท่าไหร่นะคะ จะต้องเลือกใครสักคนละ Tower นะคะ จะผ่านมันไปได้ไหม จะผ่านมันไปยังไง เซมซีค่ะบอกหน่อย เซมซีบอกหน่อยนะคะ เหตุเกิดจากความเหงา แอบรัก เป็นห่วงเสมอ ให้ความรัก Wedding It's safe for you to love Release your ex บางคนมีการแต่งงานไปแล้วนะคะ แบบใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไปแล้ว แล้วมันมีปัญหาในช่วงนี้ Release your ex เนี่ยมองว่ามันจะต้องเป็นการ release พลังงานหรือว่าการ ชะล้างพลังงานลบบางอย่างในความสัมพันธ์ อันนี้ก็ต้องใช้เวลากันสักนิดนึงระหว่างคุณทั้งสองคนนะคะ It's safe for you to love มองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังโอเคที่จะไปต่อได้นะ มันไม่ได้ถึงกับว่า กลับกู่ไม่กลับอะไรขนาดนั้น อันนี้มันยังพอมีหวังนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 6 ถ้วย Lovers นะคะ บางคนนะคะ ย้อนกลับไปคบกับคนเก่านะคะ เกี่ยวกับคนเก่าๆ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ที่กำลังคบหรือดูใจอาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรืออะไรเกี่ยวกับเก่าๆก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟเด่นมากนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ความสัมพันธ์ยังไปต่อได้เรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้ในช่วงนี้นะคะ Lovers มองว่า Lovers 6 ถ้วยเนี่ยมองว่าได้มีเวลาได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะ ได้สวีทหวานแหววร่วมกันมากขึ้น แต่มันเป็นอะไรที่ไม่ผูกมัดนะคะ ต่อไป ด้านคนคนนั้น Queen of Pentacles 6ไม้เท้า 8ถ้วย 7ดาบ 5เหรียญ 5ถ้วยนะคะ ตัวเขาเองอ่ะ เป็นคนเก่าจริงๆ แล้วก็เด่นมากๆนะคะ เขายังส่องคุณ เขาส่อง เขาดูว่าคุณเนี่ยมี แบบว่า คนอื่นคุยอยู่ไหม มีทำอะไรลับหลังเขาหรือเปล่านั่นนี่นะคะ แต่เหมือนเขาไปเจออะไรมาแล้วมันไม่ถูกใจเขาอ่ะ หรือมันไป เหมือนเขาหาเรื่องใส่ตัวนิดนึงนะ ไปส่องแล้วแบบว่า คิดไปเองต่างๆนานา ว่าแบบ มันไม่ดีนู่นนั่นนี่ต่างๆนะคะ ต่อไปความรู้สึก ที่เขามีให้คุณเป็นยังไง เขารู้สึกยังไง 8ไม้เท้า The Moon นะคะ Hierophant 10เหรียญ เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันไปให้เร็วอะ ไปแบบ ปุ๊ดป๊าด ไปแบบเร็ว อาจจะแบบคุยกันแบบสักเดือนหนึ่งแล้วคบเลย อะไรประมาณนั้นอะ หรือเร็วกว่านั้นนะคะ เขาไม่อยากที่จะรอนาน เขาไม่อยากที่ต้องแบบ ผะอืดผะอมแบบว่างงงกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนานอะนะคะ เขาอยากให้ก้าวข้ามขั้นจากความเป็นเพื่อน จากคำว่าแบบ มากกว่าเพื่อนไปเนี่ย 10เหรียญ คือการเติมเต็มนะคะ คือความมั่นคง ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมั่นคงนะคะ มีความสุขตรงนี้ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ We all fall เนี่ย พูดถึงในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หมดเลย คนคนนี้ค่อนข้างจริงจังกับคุณมากๆนะคะ แล้วถ้าเขาเจอปัญหาอะไรเนี่ย ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็ออกไม่ได้ เข้าก็ อยู่ก็อยู่ลำบาก ออกก็ออกไม่ได้นะคะ เหมือนเขาพัฒนาการตัวเองอะ เหมือนเขาคิดเอง นู่นนี่นี่ ทุกอย่างแพลนทุกอย่างเองหมดเลยนะคะ แล้วตัวคุณล่ะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา 9ดาบ 10ดาบ เอ้ย ทำไม มันมีเกณฑ์ที่จะ เกิดเรื่องราวบางอย่างที่ไม่ถูกใจกันนะคะ แล้วคุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ แล้วก็เดินออกมา มันเป็นเรื่องอะไร มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น 9ไม้เท้า เรื่องทัศนคติความคิดบางอย่างไม่ตรงกัน แล้วก็ความมโนความคิดมากของอีกฝ่าย นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไปกันไม่อยู่อ่ะ มันไม่ค่อย work อ่ะนะคะ โอเค บทสรุปนะคะ 6เหรียญ Ace of Wands 10ไม้เท้านะ เรื่องความรักไม่ค่อยเด่นนะคะ ในช่วงนี้จะเด่นในเรื่องของงาน ความรักในช่วงนี้ยังต้อง ประคับประคองตัวเอง เอาตัวเองให้รอดก่อน เอาตัวเองให้โอเคก่อน เพราะว่าความรักนี้ค่อนข้างอึดอัดตึงเครียดนะคะ ไม่ค่อย work เลยนะ ส่วนมีคนเข้ามาก็คุยทำความรู้จักกันไปก่อนแล้วกันนะคะ นะคะ Temperance คำถามที่ติดอยู่ในใจ แค่ความเหงา หึงนะรู้เปล่า Separation ค่ะนะการเลิกลา นะคะ Children Pay attention to red flags นะคะ ความรักแบบนี้มันเป็นความรักแบบเล่นๆอยู่ คนหนึ่งเด็ก คนหนึ่งผู้ใหญ่กว่าความคิดมันไม่ตรงกัน ความต้องการมันไม่ตรงกัน สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ย Pay attention to red flag ค่ะ red flags ค่ะ คือสัญญาณเตือนนะคะ บางอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่อาจจะต้องแยกย้ายกันไปนะคะ โอเคค่ะ คลิปสำหรับเมษก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ